ที่ต่างประเทศประเทศอื่นๆหลักหลักเกณฑ์ทั่วไปคือแค่ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
แต่ของไทย หก เท่า
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่มันเป็นมาโดยธรรมชาตินะ
ยังไงคะอาจารย์
เป็นมาโดยธรรมชาติก็สามเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ผมนี่ไปเอาไอ้ เศษเศษน้ำมันของผมอะ
ค่ะ
มาผสมใส่
ใส่ในแก๊ส เอ็น จี วี
ใช่ฮะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใส่เข้าไป
ผสมเพื่ออะไร
ก็ผมไม่อยากจะทิ้งอ่ะ
อ๋อเพิ่มเพิ่มปริมาณก็คือเพิ่มปริมาณของ
ของเศษ อ่ะ
เอ็น จี วีได้อืม
ใช่ ผมไม่อยากจะทิ้งผมจะมาเอาเงินอ่ะ
คุณภาพก็ลดลงสิคะอาจารย์
ฮะ
คุณภาพก็ลดลง
ไม่ใช่ลดลงอย่างเดียวสิ
เออแล้วก็ทำลายสุขภาพ
เออ
อืม
ทำลายสุขภาพประชาชนเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
เรื่องโทษประหารชีวิตนะ
จริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วเคยมีโอกาสพูดคุยกับกับผู้บุคคลอื่นนะคะอาจารย์แล้วก็พูดว่าเรื่องของ เอ็น จี วี เนี่ยเคยคุยกับอาจารย์สิอาจารย์เคยบอกว่า เอ็น จี วี เป็นเรื่องที่ประเทศอื่นเขาไม่ใช้กัน ใช่ไหมคะมันเป็นมัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นยังไง
มันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยครับ
อ่าค่ะ
เอ็น จี วี นี่เป็นก๊าซที่บริสุทธิ์ นะฮะ
ดี
ดีใช้กับรถนี่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ดีตรงที่เอามาใส่ให้มันเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ดิ
อ๋อค่ะ
คาร์บอนไดออกไซด์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่ดีตรงนี้
อืม
แล้วประเทศอื่นเขามีไหมล่ะแบบนี้ไม่มี
ถ้าเทียบ เอ็น จี วี กับ แอล พี จี ในการนำมาเป็นแก๊สเติมรถความปลอดภัยแล้วก็
ขณะนี้ความปลอดภัย แอล พีจี
อืม
ของไทยนี่ ดีกว่าเอ็นจี
เอ็นจีวี
วี
ของไทยเท่านั้นนะพูดถึงของไทยแต่ถ้าสากลล่ะคะอาจารย์
ครับของไทยเท่านั้น ถ้าสากล เอ็น จี วี ดีกว่า
อืมเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์กว่า
ครับ ครับเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะณวันนี้บริษัทต่างๆโรงงานอะไรก็ตามแต่มีมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นไม่ว่าจะเรื่องค่าครองชีพ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน
ครับ
อาจารย์มองว่าทั้งหมดนี้มันไปส่งผลกระทบต่อเราซึ่งเป็นผู้บริโภค
ครับ ครับ
ไม่ใช่อย่างที่รัฐบาลบอกว่าขึ้นแค่ยี่สิบสตางค์
ห้า
แต่ว่ามันเป็นทอดๆค่ะ
ครับ
การแก้ปัญหา
เป็นคลื่นเหมือนลูกคลื่นในทะเลนะคลื่นคลื่นเป็นระลอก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 
อืม ค่ะ เร่งด่วนที่สุดถ้าจะแก้ปัญหาณวันนี้ กับรัฐบาลชุดนี้ด้วย ทำยังไงคะอาจารย์
ทำอะไรมันไม่ได้หรอกครับ มันก็หนีไปเที่ยวเมืองนอก
แล้วที่เรามานั่งพูดเพื่ออะไรคะอาจารย์
ความจริงนายกทัวร์เนี่ยนะนายกคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของบริษัททัวร์
อืม ค่ะ ทำไมคะ
ไปเที่ยว ก็ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นประจำทุกวันเนี่ย
ดูมีประสบการณ์เยอะ
เออประสบการณ์เยอะโอ้โหแขกต้อนรับเยอะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าทำตัวแบบนี้ตั้งบริษัทท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
อย่ามาเป็นนายกไทยเลย
อืมแต่ว่าเขาเอาเงินของเราไปท่องเที่ยวนะคะอาจารย์
นะ เอาเงินไปท่องเที่ยว
แล้วถ้าเขามาทำบริษัททัวร์เขาจะเอาเงินเราไปตั้งบริษัทอีกไหม
ตั้งแต่เป็นนายกมานี่หมดไปสามร้อยล้านเลยนะ
ค่ะในการในการเยี่ยมเยียนประเทศอื่นๆอืม
อื่นๆเนี่ยหมดไปสามร้อยล้านแล้ว คุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนยังไม่รู้เลย
ค่ะ
ไม่มีใครพิสูจน์ได้
ไปทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบไม่มีใครทราบ
ไม่ทราบ อ้าว
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
รับ รับหมด
อืม
นี่ครับสภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ประชาชนมาเดินขบวนประท้วงเนี่ยแทนที่จะเห็นอกเห็นใจเขา จับเลย
อืม
ต้องการทำลายล้างรัฐบาลจับไปเลย
ค่ะ
ความจริงเขาเดือดร้อนไม่ใช่เขาอยากเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ คนเดินกระบวนไปอยากเป็นนายกเหรอ
อืม
เขาเป็นได้ที่ไหนล่ะ เขาอยากให้เลิกทำผิดอย่างนี้เลิกสักทีผมเดือดร้อน
ค่ะ
ความหมายเขาว่าอย่างนี้ต่างหาก
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้น แนวนโยบายของรัฐบาลใช้เสรีนิยมใหม่นี่นะ มีแต่พินาศชิบหาย ครั้งหนึ่งเกิดมาแล้วปีสี่สิบ ครั้งใหม่นี่ทำท่าจะเกิดอีกละ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำท่าจะเกิดอีกละ
ถ้าให้อาจารย์คาดการณ์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นเป็นเวลาอีกนานไหมคะปีสองปีสามปีสี่ปีอีกนานไหม
นายกคนนี้ยังไม่ได้ออกหรอกได้เห็น
โอ้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับเร็วฮะขณะนี้ทรุดลงไปหนักแล้วนะ
ค่ะ
แต่ยังโกหกว่าพัฒนาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
รายได้ประชาชาติเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มแปดเปอร์เซ็นต์ยังพูดอยู่งั้นแหละ
ค่ะ
หารู้ไหมว่าคนเตะฝุ่นเต็มไปหมดเลย
อืม
บังเอิญคนไทยมันก็ไม่ยอมทำเป็นกรรมกรเพราะไปเอาเขาเลยเอาต่างชาติมาเป็นกรรมกร
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม คนไทยเดี๋ยวนี้มันก็การศึกษาสูงขึ้นก็เลือกงานก็เป็นธรรมดา
ค่ะ ใช่
ไปว่าเขาก็ไม่ได้
ค่ะ
นะ
เหมือนคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นแต่ตกงานนะ
ครับ ครับ แต่มันก็มาเจอกับเนี่ยนโยบายรัฐบาลที่ไม่ ไม่เหลียวแลคนจน เหลิงในอำนาจของตน
ค่ะ
นะ หลงละเลงว่าตนเองมีอำนาจมาก หลงอยู่งั้นแหละครับ ใครจะมาประท้วงมาอะไรไม่เหลียวแลเลย แถมจะจับอีก
อืม
ถ้าไม่จับอย่างน้อยก็ให้ตำรวจเอาแก๊ส ระเบิดน้ำตาไปขว้างใส่
ใช่
ตีหัว
ค่ะ
แล้วก็ตั้งข้อหา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีปราณีประนอมกันใครๆทั้งสิ้น
อืมแต่ว่าวันนี้สิ่งที่อาจารย์กำลังพูดทั้งหมดว่าประชาชนได้รับผลกระทบแล้วก็เมื่อถึงที่สุดประชาชนก็จะจะทนไม่ได้จะออกมา
ทนไม่ได้ อืม
ส่วนยางออกมาแล้วข้าวโพดออกมาแล้ว
ครับ
อาจารย์มองว่าแนวโน้มข้างหน้าในการชุมนุมเรียกร้องเออ
มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆไม่ไม่ลดหรอกครับเพราะว่าความ
ค่ะ ประชาชนจะตาสว่างมากขึ้น
ตาสว่างมากขึ้นและความเดือดร้อนก็เดือดร้อนมากขึ้น
อืม
นะ มันสะสมฮะสะสมสะสม
ค่ะ
พอได้ระยะเวลาก็ระเบิดตูมไปเลย
ค่ะในการออกมาชุมนุมเรียกร้องต่างๆของประชาชน
ครับ
มีการพยายามจะยัดคำว่าม็อบ
อ่า
ใส่ให้กับผู้ชุมนุมอาจารย์มีความเห็นยังไงบ้าง
ครับ มันไม่ใช่ม็อบแต่เขาไปกล่าวหาว่าม็อบ
อืม
มันเป็นมวลชน มวลชนที่รวมตัวกันประท้วงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวเองเดือดร้อน
ค่ะ
ให้รัฐบาลช่วยเหลือแก้ไขให้ทีนึง นะ ไม่ใช่ม็อบครับ
อืม
ม็อบมันเป็นฝูงชนบ้าคลั่ง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เผาโน่นเผานี่เผากรุงเทพเมื่อปีห้าห้าสามอ่ะ
อืม
นั่นแหละม็อบ
ค่ะ
ของพรรคเพื่อไทยใช่ไหม นั่นแหละม็อบอ่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นมันไม่เข้าข่ายม็อบ มันเป็น demonstration effect นี่มันเป็นการประท้วง
อืม
ลามกันไปลามกันไป
อืมอืมอืม
เอาเอาอย่างกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าผลผลที่ได้อาอาจารย์บอกว่าการชุมนุมต่างๆมันเป็นเรื่องของการออกมาเรียกร้อง
เรียกร้องฮะ
ผลประโยชน์ของตนเองของกลุ่มตัวเองอย่างเช่นสวนยาง
ครับ ของชาติ
แต่ว่าแล้วมันจะไปมีมันจะไปมีผลต่อสถานการณ์บ้านเมืองต่อการที่จะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ยังไงในเมื่อณวันนี้การเรียกร้องแต่ละแต่ละแต่ละกลุ่มเป็นการเรียกร้องเพื่อตัวเอง
ฮะ
ถ้ารัฐบาลมอบให้ตามที่เรียกร้องก็คือจบ
ครับไม่มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อืมยังไงคะอาจารย์
<coughs> ทัศนคติของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมเขาอ้างเขาเป็นประชาธิปไตยใช่ไหม
ใช่
แต่ผมว่าประชาธิปไตยทุน ทุนสามัญ นะ เมื่อเป็นประชาธิปไตยทุนสามัญนี่ก็เลยมอง คนอื่นที่เคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นศัตรู
อืม
ไม่ใช่เป็นพลเมืองของตนที่มาเรียกร้องให้ตนช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่มองว่าเป็นคนของศัตรู
ค่ะ ค่ะ
ต้องฆ่า
ฝ่ายตรงข้าม
ต้องฆ่าต้องกำจัด
อืมอืม
เห็นไหมครับ
อืม
ทัศนคติมันผิดนะ เพราะเสรีนิยมใหม่
ค่ะ
แท้ๆเลยครับ และหลายประเทศทั่วโลกนี่เจอมาเยอะ เสรีนิยมใหม่ออกฤทธิ์เนี่ย
ค่ะเสรีนิยมใหม่ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาไม่นานแต่ว่า
เกิดเมื่อปีสองสี่เก้าเจ็ดมานี้
แต่อิทธิพลกับความรุนแรงที่มันส่งผลให้กับประเทศชาตินั้นๆเนี่ยอย่างอาร์เจนตินา
อืม
ก็เจ๊งไปอย่างที่เห็น
ครับ
แล้วเราจะไปแก้ยังไงในเมื่อมันเกิดมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆจนถึงจนถึงณวันนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ยังเกิดอยู่แล้วก็รุนแรงกับประเทศไทยก็กำลังจะเจออยู่
ครับ ครับ อ่า
แล้วจะถอนรากถอนคนขุดทิ้งออกไปยังไง
มันต้องพร้อมใจกันฮะ
ยังไงคะอาจารย์
หนึ่งแนวความคิดของนักการเมืองเนี่ย ต้องแก้เป็นเสรีนิยม
ค่ะ
ไม่ใช่เสรีนิยมใหม่ นะ ถ้าแก้ไม่ได้ก็อย่าไปเลือกมัน
อืม
นะอย่าไปเลือกมันมา
ค่ะ ค่ะ
อันที่สอง คนเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้ไปเป็นสสแล้วจะช่วยตัวเองหรือไม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละ ต้องมี หน่วยงานเอกชนเนี่ยที่ไม่ใช่ขึ้นรัฐบาลเนี่ยออกเผยแพร่ความรู้ครับ
ค่ะ
ประชาธิปไตยคืออะไร
อืม
ทำยังไงจะพัฒนาประเทศได้เนี่ยต้องให้ความรู้มากๆครับ
ค่ะ
ให้มากๆอย่างหนูทำอยู่เดี๋ยวนี้ถูกแล้ว
ค่ะอาจารย์
ถูกแล้วฮะให้คนรู้มากๆเมื่อรู้มากๆแล้วก็ตัดสินใจได้
ค่ะ
นะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าต้องล้มรัฐบาลนะถ้าพูดบอกล้มรัฐบาลมันติดคุกนะ เป็นกบฏนะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เราไม่ล้มรัฐบาล
อ่าแล้วเราจะ
เราจะล้มความคิด ล้มความคิดของรัฐบาล
เสรีนิยมใหม่
เสรีนิยมใหม่
ค่ะ
เราต้องการให้เป็นเสรีนิยมแบบมีการควบคุม
ค่ะ
นะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เสรีนิยมของนายทุนเป็นเสรีนิยมของประชาชน
อืม
ปวงประชามหาประชาชนเนี่ย ประชาธิปไตย ไม่ใช่การซื้อเสียงขายเสียง
ค่ะ
นะ ไม่ใช่เจ้าพ่อมาเฟียมาขู่เอาคะแนน ไม่ใช่เศรษฐีใหญ่ผูกขาดซื้อเสียงมาเพื่อตัวเองจะใช้อำนาจผูกขาดร่ำรวย
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ผิดหมดแล้วครับ ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงสุดท้ายค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะแล้วจะกลับมารับฟังความคิดเห็นของท่านผู้ชมค่ะว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงได้นะคะชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ